ED05 ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ แม้สถานการณ์ Covid19 ยังคงกลับมาระบาดในระลอกที่ 3 แต่ชาว U2T ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชนอย่างต่อเนื่อง ดังผลการดำเนินงานที่เห็นผลเชิงประจักษ์ในรูปแบบการขับเคลื่อนกิจกรรม U2T ก้าวต่อไป สู้ภัยโควิด Covid19 week ที่คณะทำงานทุกส่วนฝ่ายได้ขับเคลื่อน ทั้งในเชิงรูปแบบออนไลน์ เว็บไซต์ข่าวประชาสัมพันธ์ หรือการปฏิบัติการเชิงรุก Inside ในพื้นที่ชุมชนตำบลเจริญสุข โดยการดำเนินการครั้งนี้นั้น ได้ดำเนินการภายใต้กิจกรรม 2 กิจกรรมหลัก คือ กิจกรรมรุกคลีนพื้นที่เคลียร์เชื้อร้าย สร้างความปลอดภัยในชุมชน และกิจกรรมรวมพลังฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ลดการระบาด โดยทั้ง 2 กิจกรรมหลักนี้ ได้มีกิจกรรมย่อยที่จัดทำเป็นขั้นตอน 5 สเต็ปดังนี้ สเต็ปที่ 1 กิจกรรมคลีนพื้นที่เคลียร์เชื้อร้าย และกิจกรรมสเต็ปที่ 2 สร้างเขตปลอดภัยจาก Covid19 โดยการประสานความร่วมมือระหว่างชาว U2T ตำบลเจริญสุข ร่วมกับภาคีเครือข่ายผู้ใหญ่บ้านและอสม.ทั้ง 14 หมู่บ้าน ร่วมกันทำความสะอาดสถานที่ที่เป็นจุดเสี่ยง มีการใช้งานร่วมกัน การจัดสถานที่กำจัดขยะอันตรายที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อ โดยให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการทำความสะอาด และมีพื้นที่เป้าหมายคือ บริเวณศาลากลางหมู่บ้านเจริญสุข และหมู่บ้านทั้ง 14 หมู่บ้าน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงเรียนบ้านเจริญสุข และวัดเขาพระอังคาร ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงโบราณสถานของตำบลเจริญสุข ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมสเต็ปที่ 3 การจัดหาเครื่องมือรับมือภัย Covid19 มีการดำเนินการจัดหาอุปกรณ์เจลสเปรย์ล้างมือเพื่อฆ่าเชื้อโรค โดยการประสานงานความร่วมมือกับสาธารณสุข มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล พร้อมทั้งสอนวิธีการใช้ที่ถูกต้อง และปลอดภัยให้กับชาวบ้านในท้องถิ่นชุมชน ผนวกรวมกับกิจกรรมสเต็ปที่ 4 คือ การสอนทำอุปกรณ์ป้องกัน Covid19 การดำเนินการจัดสอนวิธีการทำหน้ากากผ้าจากผ้าภูอัคนี ซึ่งเป็นผ้ามัดย้อมดินภูเขาไฟประจำตำบล และเป็นแบรนด์ระดับจังหวัด เพื่อให้เกิดการต่อยอดผลิตภัณฑ์ และในการดำเนินการครั้งนั้น ได้ขอความร่วมมืออสม.ตัวแทนทั้ง 14 หมู่บ้าน มาเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นตัวอย่างนำร่อง ในการที่จะนำความรู้เรื่อง การจัดทำหน้ากากผ้าไปขยายผลสู่ชาวบ้านในชุมชนต่อไป และสุดท้ายคือกิจกรรม สเต็ปที่ 5 การรณรงค์ป้องกันและการฉีดวัคซีน มีจัดทำใบประชาสัมพันธ์ และให้ข้อมูลเกี่ยวกับ Covid19 ผ่านการลงพื้นที่ตามครัวเรือนหมู่บ้านต่างๆ เป็นกิจกรรม U2T เคาะประตูให้ความรู้ ที่สร้างความเข้าใจเรื่องโควิดเป็นอย่างดี จากผลการดำเนินงานปฏิบัติการเชิงรุกในพื้นที่ทั้ง 5 สเต็ปนั้นทำให้เกิดการตระหนักรู้แต่ไม่ตระหนกในเชื้อไวรัส Covid19 สร้างเกราะคุ้มกันให้กับชุมชนตำบลเจริญสุข และตอบโจทย์กิจกรรม U2T ก้าวต่อไป สู้ภัยโควิด Covid19 week อย่างแท้จริง และพวกเราได้จัดทำคลิปเชิญชวนให้ทุกท่านมาฉีดวัคซีนป้องกัน Covid19 เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ เพราะวัคซีนที่ดีที่สุด คือวัคซีนที่ฉีดเร็วที่สุด
สวัสดีจ้าพวกเฮาU2T อยากเชิญชวนให้พี่ๆน้องๆมาฉีดวัคซีนกันหลายๆ วัคซีนที่รัฐบาลนำเข้ามาทุกชนิด เป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ ได้รับรองจากกระทรวงสาธารณสุขว่าปลอดภัย ซึ่งเป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่ทั่วโลกจ้า ซุมื้อนี้มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคน นอกจากนี้ยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศไทยของเราจ้ะ เข็มฉีดยาไม่ได้เป็นตาย่านอย่างที่คิดมาฉีดวัคซีนกันเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ แม่ชื่อแม่เกยุนเกาเกียง อยู่เจริญสุขหมู่12แม่ไปฉีดยาเข็มแรกก็รู้สึกว่ามันบ่เป็นหยัง แต่ก็เพลียอยู่2 มื้อมันเป็นธรรมดา คือนอนแค่นั้นแหละ2 มื้อนอกนั้นก็บ่เป็นหยังก็ อยากเชิญชวนให้มาฉีดกันหลายๆเด้อจ้าเด้อคงบ่มีอันตรายอิหยังดอก แต่ว่า ไอ้โรคมันสิบ่ได้แพร่